เป็นโฉม ห้า ประตูเป็นฮัชแบ็กที่กว้างและน่าใช้งานมากๆนะคะ ด้านหลังนี่ไม่ช้ำไม่โทรมเลยนะ อุปกรณ์ต่างๆ ได้มาครบตัวจอแบบ touch screen มีตัวนาฬิกา ตรงด้านข้างมาให้เรียบร้อย เบาะนะจะออกแนวแบบ วี ไอ พี เลยนะ นี่เลยค่ะ สีสวยตัวท็อปไฮบริดนะคะ กับ Toyota C-HR โฉมปี สองพันสิบเก้า ลูกค้าค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ไฮบริดตัวนี้นะคะ มาในราคาที่คุ้มค่าแน่นอน ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท กับไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นลูกค้าขาสีนี้ลงเล่มสีเขียวนะคะ สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นตัวหน้าใหม่ ไมเนอร์เชน แล้วนะคะ นี่เลยสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถ ตัวไฟหน้าใหม่โลโก้ชัดๆนะคะ อันนี้ก็จะมีสีฟ้าเป็นตัวไฮบริดด้านในด้วยนะ ลูกค้าขาในส่วนของด้านข้างบ้างดีกว่าแม็กอันนี้ก็จะเป็นแม็กล้อแม็กลายใหม่นะคะ มาพร้อมกับแม็กขอบ สิบเจ็ด ยางมิชลินปีใหม่พร้อมใช้งานเลยนะคะ นี่เลยแล้วก็โลโก้ไฮบริดนะคะ อยู่ครบทุกจุดเลยลูกค้าขาสีตัวกระจกสีดำสีหลังคาดำนะคะ ลูกค้าตัดกับสีตัวรถนะคะ บอกเลยว่าผู้ชายขับก็ได้ผู้หญิงขับก็ได้นะคะ สีนี้บอกเลยว่าโดนใจแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่า โลโก้อยู่ครบทุกจุด Toyota C-HR นะคะ คันนี้ได้เป็นตัวไฮบริดกล้องหลังนะคะ เซ็นเซอร์หลังนะคะ แล้วเราดูด้านท้ายกันค่ะ ลูกค้าขาบอกเลยว่าเป็นโฉม ห้า ประตูเป็นฮัชแบ็กที่กว้างและน่าใช้งานมากๆนะคะ ด้านหลังนี่ไม่ช้ำไม่โทรมเลยนะ อุปกรณ์ต่างๆ ได้มาครบ ด้านข้างนี่ไม่มีรอยขีดข่วนเลยลูกค้าขาอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เดิมๆจากศูนย์เราได้มาครบเลยสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันค่ะ ว่าคันนี้เขาให้อะไรมาบ้างไปชมกันค่ะปะว้าว เรามาดูภายในกันบ้างดีกว่าลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้แน่นอนโฉมปี สองพันสิบเก้า ไมล์ เก้าหมื่น โลเท่านั้นนะคะ สวยถูกใจแน่นอนสภาพดีสำหรับคันนี้นะคะ อันดับแรก push start มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ด้านหน้าอายพวงมาลัยสามก้านนะคะ multifunction ทรงสปอร์ตมากเลยนะ นี่พร้อมกับสีดำ piano black นะคะ เรียบหรูดูดี แล้วก็ออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะคะ ลูกค้าขาสวยถูกใจแน่นอนไมล์ เก้าหมื่น โลนะคะ ในส่วนของออปชันนะคะ นี่เลยสล็อตแอร์ สี่จุดสี่ มุมด้านล่างพร้อมกับตัวสีดำ piano black นะคะ ลูกค้าขาตัวจอแบบ touch screen มีตัวนาฬิกา ตรงด้านข้างมาให้เรียบร้อยฟังก์ชันทุกอย่างได้มาครบนะคะ โหมดแอร์ออโต้นะคะ เลือกปรับใช้งานได้เลยลูกค้าขาได้มาเป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้แล้วก็เบรกมือไฟฟ้ามีเลือกนะคะ ในหมวดของฟังก์ชันให้ลูกค้าเลือกใช้งานได้เลย ที่พักแขนมีมาให้นะคะ นี่เลย ถือว่าไม่เล็กจนเกินไปนะ ลูกค้าขาแล้วก็ใช้งานได้จริงนะ ด้านในก็สามารถเสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยนะ แล้วก็ช่องใส่ของค่อนข้างกว้างพอสมควรเลย ตัวเบาะบ้างดีกว่าลูกค้าขาเบาะนะจะออกแนวแบบ วี ไอ พี เลยนะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะรองรับสรีระเราแล้วก็นี่ตรงหัวนี่คือชอบมากเลย ออกแนวทรงสปอร์ตนิดนึงนะคะ แล้วก็ภายในนะคะเขาจะเน้นเป็นโทนสีดำตัวท็อปคันนี้นะลูกค้ายางปูพื้นต่างๆ เดิมๆจากศูนย์ที่ได้มานะคะ สวยสภาพดีนะ ลูกค้าคันนี้บอกเลยแทบจะยังไม่ได้มีตำหนิอะไรเลยนะ ที่ดูอยู่ภายในนะคะถือว่าสะอาดสะอ้านเรียบร้อย ระบบไฟระบบแอร์ก่อนออกมีการตรวจเช็คสภาพให้เรียบร้อย ลูกค้าไม่ต้องกังวล เดี๋ยวเราลองไปนั่งดู feel ด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะปะ ในส่วนของ C-HR คันนี้นะคะ ตัวเปิดเขาแน่นอนเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วซ้ายขวาด้านหลังนะคะ เขาจะอยู่ด้านบนนะลูกค้าบอกเลยว่าสวยทันสมัยแล้วก็ดีไซน์มาแบบเก๋ๆเลยนะสำหรับตัวเบาะด้านหลังนะลูกค้าขาตึงๆฟูๆนะ เหมือนใช้งานกันแค่ด้านหน้าเท่านั้นเลยนะคะคันนี้บอกเลยนะว่าไปกันแบบว่าจุของจุคนบอกเลยว่าสบายมากแล้วเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ ได้เป็นตัวไฮบริดด้วยนะคะ ขับใกล้ก็สบายขับต่างจังหวัดก็ประหยัดด้วยนะ ใครที่หาอยู่บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน และยิ่งใครที่ชอบแบบว่าสีเขียวอมฟ้าฟ้าน้ำทะเลนะคันนี้นะสวยถูกใจแน่นอนลูกค้าขาเรามาลองนั่งดูด้านหลังนะคะ ลูกค้าขาขาไม่ติดหัวไม่ชนแน่นอนว่าเหลือพื้นที่เยอะๆอยู่แล้วนะใน area ห้องโดยสารของเขานะคะ ใครที่ชอบบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆ และที่สำคัญราคา ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้น ย้ำกันอีกทีนึง Toyota C-HR คันนี้นะคะ ตัวโฉมไฮบริดนะคะ ตัว HV คันนี้นะลูกค้าบอกเลยว่าราคาดี ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ เก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ไอได้เข้ามารถสวยสภาพดีตัวท็อปออปชั่น ไมเนอร์เชน ด้วยนะคันนี้เข้ามาชมรถได้เลยที่ดิมคาบายกฤษดากุดคาหรืออีกหนึ่งช่องทางค่ะ ลูกค้าขา search ได้เลยนะคะไอดิมคาหรือไอรถมือสองยังไงไอฝากคันนี้ไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย